อยู่ในแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดห้า หน้าที่ สิบ แล้วนะครับ โจทย์ให้ทำการระบายสีแผ่นป้ายป้ายก็คือที่อยู่ข้างล่างนี้นะครับ นี่นะ ที่มีจำนวนน้อยกว่าค่านี้ ค่าเท่าไหร่เนี่ย หกสิบเจ็ดล้านแปดแสนหนึ่งหมื่นห้าร้อยกับอีกเก้านะครับ อันไหนน้อยกว่าเป็นการเปรียบเทียบเนาะ ฉะนั้นเราจะมาดูเลยครับว่าอันไหนน้อยกว่า หลักการของการเปรียบเทียบคือทำไงครับ เวลาจะทำการเปรียบเทียบค่าน้อยกว่ามากกว่าก็คือ อันดับแรกเลยดูจำนวนหลักก่อนครับ ว่าอันไหนมีหลักมากหลักน้อย ตัวนี้นะครับ ตัวของเรานี้ตามโจทย์ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ มีกี่หลักครับ สาม หนึ่ง สาม สาม สอง หก เจ็ด แปด หลักนะ มีทั้งหมด เจ็ด แปด อ่า มีทั้งหมด แปด หลัก ยิ่งหลักเยอะก็จะยิ่งเยอะใช่ไหมครับ ฉะนั้นอันไหนที่น้อยกว่า แปด หลักบ้างครับ เราระบายได้เลยครับ เราระบายได้มีที่น้อยกว่า แปด หลักก็คือ เจ็ด หลักครับ มีตัวนี้ เราระบายไปใช้สีอะไรดีอะ สีนี้ เพราะมันมีแค่ เจ็ด หลัก สีนี้ โอเค มีอีกไหม ไม่มีแล้ว โอเคครับ นอกนั้นมันเกิน เจ็ด หลักไปหมดแล้วครับ เปรียบเทียบดู ถ้าเกิดว่า แปด หลักเท่ากันล่ะ อ่า หลังจากดูเทียบจำนวนหลักแล้วนะครับ เจ็ด น้อยกว่า แปด เราระบาย เจ็ด หลักไว้นะครับ ทีนี้ถ้าจำนวนหลักเท่ากัน เราก็เปรียบเทียบทีละค่าครับ เปรียบเทียบทีละค่าเลย อ่า อย่าง หกสิบแปด นี่แล้วกันนะครับ กับ หกสิบเจ็ด เอ้า เจอแล้วครับ หกสิบแปด มันก็ต้องมากกว่า หกสิบเจ็ด ฉะนั้นอันนี้ผ่านครับ สาม นะครับ อันนี้มันมี แปด หลักเท่ากันใช่ไหม แต่หลักแรกเป็น สาม ครับ หลักแรกตัวโจทย์เป็น หก นี่เป็น สาม ฉะนั้นอันนี้น้อยกว่าเห็นเห็นครับ ระบายนะครับ โอเคครับ เทียบไปทีละหลักอย่างนี้ครับ ถ้าหลักเท่ากัน หก หก เท่ากันครับ ต่อไปเป็นอะไรครับ เจ็ด เจ็ด เท่ากัน แปด แปด เท่ากัน หนึ่ง อ่า อันนี้กับ ศูนย์ ครับ หนึ่ง มาก อันนี้น้อยครับ ฉะนั้นระบายครับ เพราะว่ามันน้อยกว่า โอเคนะ อันนี้หลักเยอะกว่านะครับ ตัวนี้หลักเยอะกว่า เพราะว่ามีตั้งกี่หลักครับ หก เจ็ด แปด เก้า นี่ เก้า หลัก อันนี้ แปด หลัก โอเค อันนี้ไม่ต้องนะครับ อันนี้ก็มีเยอะกว่าครับ อันนี้ก็มีเยอะกว่า ตัวนี้นะครับ ตัวนี้มีหลักเท่ากัน ฉะนั้นเทียบครับ หก เจ็ด แปด หนึ่ง ศูนย์ ห้า ศูนย์ โอ้โห เท่ากันหมดครับ แต่ตัวสุดท้ายตัวข้างบนมากกว่า เก้า ครับ มาน้อยกว่ากันมากกว่ากันตอนตัวสุดท้ายนี่เอง อันนี้ระบายเลยครับ อ่า มีเราดูไปครบหรือยังเนี่ย ตัวนี้ดูหรือยัง ตัวนี้ดูไปยัง ดูสิหน่อย อีกทีหนึ่ง หก เจ็ด หลักมันเท่ากัน เราเทียบทีละตัวนะครับ แปด หนึ่ง ศูนย์ ห้า อ่ะ ห้ากับเก้า ศูนย์ครับ อันนี้ศูนย์กับอันนี้เก้า เก้าเยอะกว่า ฉะนั้นฝั่งนี้มากกว่า ฝั่งนี้มากกว่า เขาบอกว่าให้ระบายน้อย ฉะนั้นอันนี้มากไม่ต้องระบาย ฉะนั้นเราได้ห้าอัน ถูกเนาะ ไม่ ไม่ผิดนะ นะครับ อ่า ไปที่ข้อที่สองเลยครับ ข้อที่สองให้เขียนเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าลงไปในช่องสี่เหลี่ยมก็คือเปรียบเทียบสองข้างนี้นะ เปรียบเทียบสองข้างนี้ครับ ว่าข้างไหนมากข้างไหนน้อยกว่ากัน ก็เปรียบเทียบไปทีละหลักเหมือนเดิมครับ อันนี้มีหกหลัก หกหลัก ฉะนั้นเปรียบเทียบได้เลยทีละคู่ คู่หน้าเป็นไงครับ เท่ากัน สองนะครับ กับหก เป็นไงครับ ฝั่งนี้น้อยครับ เวลาเขียนน้อย อันไหนน้อยเราจะเอาแหลมๆไปฟากนั้น นี่ใช่ไหมครับ เป็นเครื่องหมายน้อยกว่า มาต่อไปคู่ที่สอง อันนี้ทั้งหมดมีเจ็ดหลัก อันนี้มีหกหลัก ฉะนั้นข้างนี้น้อยกว่าแน่นอนครับ หลักน้อยกว่าน้อยก็จะเป็นมีค่าน้อยกว่านะครับ ฝั่งนี้ข้อที่สามแล้วนะครับ ฝั่งนี้เจ็ดหลัก ฝั่งนี้เจ็ดหลัก เจ็ดหลักหมายถึง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ก็คือหลักล้านถึงหลักล้าน ถึงหลักล้านหรือเจ็ดหลักเท่ากัน เปรียบเทียบไปทีละคู่ครับ หนึ่งกับหนึ่งเท่ากัน เก้ากับหนึ่ง เก้ากับเก้าเท่ากันนะครับ แปดกับศูนย์ ศูนย์น้อยกว่าครับ น้อยกว่าจะเอาแหลมๆใส่เข้าไปหาน้อยกว่านะครับ ใส่ในเครื่องหมายอย่างนี้เรียกว่าเครื่องหมายมากกว่าเนาะ อ่า ข้อที่สี่ครับ หลักเท่ากันอีกแล้วครับ เจ็ดหลักนะครับ เทียบไปทีละตัวครับ เจ็ดกับเจ็ดเท่ากัน สี่กับสี่เท่ากัน สองกับสองเท่ากัน เปรียบเทียบจนกว่ามันจะไม่เท่ากันนะครับ เจ็ดกับเจ็ดเท่ากัน แปดกับสามครับ เราจะจับมาเปรียบเทียบกันทีละคู่อย่างนี้ เมื่อเจอแล้ว อันนี้แปด อันนี้สาม ฝั่งนี้มากกว่าใช่ไหมครับ ฉะนั้นใส่เครื่องหมายให้มันถูกต้องนะครับ ฝั่งนี้มากกว่านะครับ ฝั่งซ้ายมากกว่าฝั่งขวา ข้อที่ห้าครับ มีจำนวนหลักทั้งหมด แปด หลักเท่ากันอีกแล้วครับ เปรียบเปรียบเทียบทีละคู่ครับ เอา เอา เอาที่เราเห็นเลยก็ได้นะครับ สอง สอง ห้า สอง สอง ห้า เท่ากันนะครับ ฉะนั้น สี่ ห้า นะครับ สี่ ห้า เท่ากัน ต่อไปเป็น สี่ นะครับ แปด กับ สี่ อ้าว ฝั่งนี้น้อยครับ น้อยอีกแล้วก็ต้องใส่เครื่องหมายมากกว่า เอ้ย โทษ อ่า ใช่ครับ ฝั่งข้างหน้ามากกว่าข้างหลังนะครับ ฝั่งนี้นะครับ มากกว่าฝั่งนี้นะครับ โอเค ข้อที่หก จำนวนหลักเท่ากันนะครับ แปด หลักเท่ากันนะครับ เปรียบเทียบทีละคู่ อ่ะ เปรียบเทียบทีอย่างนี้เลยก็ได้ครับ อ่ะ ที่คอมมาก็ได้ ใช้วิธีการไหนก็ได้ หกสิบสี่ เหมือนกัน ห้า เหมือนกันนะครับ หนึ่ง กับ ห้า ห้า ตัวนี้มากกว่าครับ มากกว่า ฉะนั้นเครื่องหมายจะน้อยกว่านะครับ จะต้องชี้ไปที่นี่ข้างหน้าน้อยกว่า ข้อที่เจ็ดนะครับ ข้อที่เจ็ด โอ้ย เห็นชัดอย่างนี้ อย่างนี้ ดูเลยครับ สาม สาม ห้า สาม สาม ห้า หลักมันเท่ากันนะ มันมีเก้าหลักเท่ากันนะครับ เก้าหลักเท่ากัน อันนี้ สาม สาม ห้า สาม เอ้ย โทษทีครับ สาม ห้า ห้า สาม ห้า ห้า อันนี้เป็น ศูนย์ ศูนย์ ห้า อันนี้เป็น ศูนย์ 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 ฉะนั้นฝั่งนี้น้อยกว่าครับ โอเค เราเทียบทีละสามตัวได้เลยนะครับ เทียบง่าย เพราะว่าตัวเลขสังเกตง่าย โอเค มาข้อที่แปดครับ จำนวนหลักเท่ากันไหม สาม หนึ่ง สาม สาม สอง หก สาม สาม เก้า สิบหลักครับ สิบหลักเท่ากัน ฝั่งนี้ก็ฝั่งทางด้านหลังฝั่งขวาก็สิบหลักเหมือนกันนะครับ เทียบไปเลย หนึ่ง สอง หก ศูนย์ หนึ่ง สอง หก ศูนย์ เท่ากันครับ เก้า เจ็ด เก้า เท่ากัน ศูนย์ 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 อันนี้เป็น ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ครับ เยอะกว่ากันตรงเลขหนึ่งตรงนี้นี่เองครับ อ่า ฉะนั้นฝั่งนี้น้อยนะครับ ใส่เครื่องหมายให้ถูกต้อง ใส่เครื่องหมายน้อยกว่า เสร็จไปอีกหนึ่งหน้านะครับ เป็นการเปรียบเทียบตัวเลขนั่นเองครับ ไม่ได้ยากอะไรเลยนะฮะ ขั้นตอนก็คืออะไรนะ หนึ่ง ดูจำนวนหลักก่อนว่าหลักมันเท่ากันไหมนะครับ ถ้าไม่เท่ากัน ค่าที่มากกว่าก็คือจำนวนหลักที่มากกว่านะครับ อันไหนหลักน้อยมันก็แสดงว่าค่าน้อยกว่า แต่ถ้าค่าเท่ากันปุ๊บ โอ้ยขอโทษทีต้องบอกว่าจำนวนหลักเท่ากันปุ๊บ เราก็จะมาเปรียบเทียบทีละตัวทีละหลักนะครับ ทีละหลักทีละหลักไปเรื่อยๆ เราจะรู้ว่ามีค่าเป็นอะไรนะครับ ในโจทย์ให้เครื่องหมายมาแค่มากกว่าน้อยกว่านะครับ อันนี้มากกว่า อันนี้น้อยกว่า ไม่มีเครื่องหมายเท่ากับ ฉะนั้นมันจะได้ไม่ซ้ายก็ขวานะครับ ไม่มากก็น้อยแน่นอนนะครับ โอเค เอาไว้เจอกันในหน้าที่ สิบเอ็ด ครับ